ดอกบัวดินออกดอกปีละกี่ครั้ง และมีการขยายพันธุ์กี่วิธีคำถามนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเกษตรอินทรีย์ดงไทยซิตี้สวนรอบบ้านพี่หนึ่งนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมค่ะมาดูดอกบัวดินสีชมพูด้วยกันนะคะ สีนี้ถือเป็นสีดั้งเดิมค่ะ สามารถพบเห็นทั่วไปในประเทศไทยนะคะ ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมนะคะ ดอกบัวดินก็จะเริ่มแทงก้านดอกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นลักษณะตุมๆแบบนี้อยู่ 1-2 วันนะคะ จากนั้นก็จะเริ่มผลิบานให้เราได้เห็นดอกสวยๆของเขาค่ะ ถ้าปลูกดอกบัวดินไว้รวมๆกันนะคะ เวลาที่เขาเบ่งบานออกมาค่ะ ก็จะสวยงามเป็นทุ่งดอกบัวดินสีชมพูแบบนี้ให้เราได้เห็นเลยค่ะ ถึงดอกบัวดินนะคะ 1 ปีจะออกดอกเพียง 1 ครั้งนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ เพราะว่าดอกของเขาสวยงามมากค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ดอกบัวดินนะคะ ก็ทำได้ 2 วิธีค่ะ 1 คือวิธีการเพาะเมล็ดนะคะ หลังจากที่ดอกบัวดินได้เหี่ยวลงไปแล้วนะคะ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์อยู่ที่โคนดอกค่ะ เราต้องรอให้เขาแก่เต็มที่นะคะ ก็นำเมล็ดมาเพาะขยายพันธุ์ได้ค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะ ก็คือการแยกหัวค่ะ หัวของดอกบัวดินจะลักษณะเหมือนหัวหอมนะคะ หัวบัวดินนะคะ เขาจะมีหัวใหม่ๆเกิดขึ้นรอบๆหัวหลักอะค่ะ ถ้าเราปลูกไว้ 1 หัวปีนี้นะคะ พอปีถัดไปค่ะ ก็จะมี 3-4 หัวอยู่รอบๆค่ะ ซึ่งหัวเหล่านี้ค่ะ เราสามารถแยกนำไปขยายปลูกใหม่ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ